สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายทินท็อปบัณฑิตนะฮะ นี่ครับพามาดูโคเบโค SK 200นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 8 นะฮะ มีห้อยตามหลังนะครับ นั่นคือ Super XM นะฮะ ต่อมาจาก Super X นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ฮะ ในทีมงานของกำนันปิ่นนะครับ นี่เพิ่งมาทดแทนกับตัว Caterpillar นะฮะ เอ๊ะไม่รู้ว่าตัวไหนไป อ๋อ ตัว DG นะครับไป เหลือเฉพาะ 320D นะครับ ไว้ที่นี่ ส่วนตัว DG นี่ไปเจาะแข็งนะครับ ไปเจาะแข็งตัว งาน ทำงานลาดยางครับ ความคืบหน้าดูครับพี่น้อง ความคืบหน้านี่หายห่วงครับ 2K 2K จะไปทางไหน 2K อ๋อ 2K ไปนู่นเนาะ เห็นไหมฮะ มันไกลหน่อยนึงเนาะ ผมก็รู้ผมจะแพนกล้องไปตรงไหนดี ไกลมากฮะ ไกลมาก ดำเป็นกิโลฮะวันนี้ วิ่งในเขตพื้นที่ก่อสร้างตรงนี้แหละครับ ดินสวยครับ ดินอย่างนี้นี่ ถ้าเกิดว่าเอาไปทำถนน เอาไปทำทาง นี่ มีราคานะฮะ มีราคาค่างวดครับ แต่นี่ครับ ดินทุกเม็ดฮะ อยู่ในโครงการหมดครับ <laughs> เดี๋ยวพาดูคลิปนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะ ให้ท่านผู้ชม ไปดูกับ ฮีโน่ฮะฮีโน่หัวเมกา มันเป็น 3M นะฮะ ยกหัวเมกาใส่มาใหม่ วันนี้มาไม่รู้ เอาครับ เดี๋ยวตัดช็อตนี้มาชมกับตัว นี่ครับ 3H ฮะ ตัวนี้เดิมทีเป็น 195 นะครับ แต่ว่า ใส่เครื่องตัวซูโม่227 มานะฮะ 220 แรงม้าครับ ฮีโน่ 3H คันนี้ หลายฮะ หลายส่วนอยู่ <laughs> เขาแรงดีจริงๆครับซูโม่ หัวเดิมครับหัวเดิม ในตระกูลฮีโน่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูลีลาการเลี้ยงส่งคันเร่งกับเกียร์ slow นะฮะ ขึ้นจากบริเวณที่ผมรออยู่ตรงนี้นะครับ ทางนั้นในหน้ากล้องเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่ชันนะฮะแต่ตรงนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ในระดับมาราวประมาณสัก30 องศาได้นะฮะ อ้าว slow มาอีกแล้วรอบหนึ่งครับ เสียงดีฮะฮีโน่เนี่ยผมชอบเสียง นี่ครับ สิวๆครับเขาบอก <laughs> อย่างนี้นี่ชิวๆฮะ ไร้ปัญหา สบายฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บช็อตให้ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะไปถึงช็อตที่งาน dump นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูครับ หลายช็อตฮะ <laughs> กว่าจะถึงที่ dump นี่ผมต้องเก็บภาพให้หมดครับเอามาฝาก FC นะฮะ เอาครับ speed มาแล้ว โอ้นี่ดูพี่น้องฟังเสียงฟังเสียง นี่ครับมันกันตรงนี้แหละฮะเป็นไงบ้างครับ โอ้สุดยอดเลยฮีโน่เนี่ย โอ้ได้ใจไปเต็มเลยฮะช็อตนี้ ไปเดี๋ยวไปตามงาน dump ฮะ เป็นว่าผมเก็บช็อตตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะจนถึงวินาทีที่ dump เสร็จนะครับผม มาฝากให้กับทาง FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมกันนะครับ ฮีโน่ 3H นะครับ 3H ลูกผสมฮะ คือฮีโน่เขาจะรับ ผิดชอบในโซนบริเวณตรงนี้เขานะฮะคือโชเฟอร์แต่ละท่านนี่ก็คือจะมีโซนของใครของมันนะครับ นี่คือส่วนของ 3H ลูกผสมนะฮะ <laughs> โซนนี้แหละครับผม โอ้อย่างนี้ดั้มกัน สนุกฮะย้ำน้ำกันยาวอยู่ โอ้นี่ครับหน้าลอยนิดหน่อย นึกว่าจะได้ลอยสูงกว่านี้นิดนึง ครับพอหอมปากหอมคอ อย่างที่บอกครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะอีกประมาณสักราว6 เดือนนะฮะจากนี้ไป หรือน่าจะมีเกินอยู่มั้ง <laughs> 6 เดือน 7 เดือนประมาณนี้แหละฮะ กับช็อตที่เราจะรับชม ทีมงานของกำนันปิ่นนะครับ ดัมเสร็จนะครับก็จะไปแบบนิ่มๆหน่อยนึง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม เช่นเคยนะครับก่อนจากกัน มีคำคมมาฝากนะฮะ สำหรับคำคมวันนี้เขาบอกว่า
คนไม่สำคัญ ต่อให้นอนเอากัน ก็ไม่สำคัญอยู่ดี เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ